มาออกแล้ว ขณะนี้หนุ่มลำน้ำมูลเป็นตัวนำ ชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง สุดขอบฟ้าที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า หนุ่มลำน้ำมูลเป็นตัวนำชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปด ชัยวงศ์เริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้ว หนุ่มลำน้ำมูลเป็นตัวที่สอง ฟ้ามีอาจกั้น ที่โค้งป้ายเจ็ดชัยวงศ์เป็นตัวนำติดตามด้วยหนุ่มลำน้ำมูล ถัดไปเป็นฟ้ามีอาจกั้น และ วันมอไทม์ ที่ป้ายหกจะออกคางตรง ชัยวงศ์เป็นตัวนำอยู่ วันมอไทม์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นหนุ่มลำน้ำมูล และฟ้ามีอาจกัน ขณะนี้ชัยวงศ์จะเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยวันมอไทม์ ถัดไปเป็นเขียวลีฟ และฟ้ามีอาจกั้น
จะเลือกฟุก